สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ผมช่างเอ็กซ์นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยน ซ่อม body นะครับลูกค้าขาจอฝั่งนี้นะครับ body แตกหมดเลยนะครับ ผมไม่สามารถเปิดปิดแล้วก็ใช้งานจอได้ปกตินะครับ ก็อันนี้ฮะรอยเก่าแตกค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็สามารถซ่อมได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง body แตกก็มาทางร้านตรวจเช็ค ซ่อม รอรับกลับได้นะครับนี่ฮะ ตอนนี้จอแตกเยอะๆอย่างนี้ก็รับซ่อมนะครับผม อันนี้ครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็เครื่องก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้สนิทนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะกลับมาแตกอีกนะครับ เนี่ยลูกค้า ท่านใดมีปัญหาเรื่องแพ้ ขาจอ body แตกก็สามารถมาทางร้าน ตรวจเช็คและซ่อมได้เลยนะครับผมร้าน Smile IT Service ก็มี10 สาขาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด สาขายูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผม แล้วก็เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมเมกะบางนา เทอมินอลอโศก สาขาวัชรพลนะผม แล้วก็ สาขาจันทบุรี สาขาบางกะปิเปิดแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ก็ใช้ได้นะครับผมใช้งานได้ปกติ ครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่อง body แตกก็มาทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับ สำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ body ขาจอนะครับผมแตกเยอะเลย ฝั่งนี้ครับ อันนี้หลังจากซ่อมแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ นี่ฮะ เปิดสุดปิดสุดได้เลยนะครับผมอันนี้ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับกลับมาใช้งานได้เลยนะครับผม ก็จะมี แตกอยู่ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งด้านขวานะครับผม ด้านซ้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง body แตกก็มาทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้เลยนะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ